ขอต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง หามด่วนหนึ่งมาฬิศร์ อดีตพระเอกละครพื้นบ้าน หลังหยุดหายใจ หลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับหนึ่งมาฬิศร์เชยโสภณ อดีตพระเอกที่โด่งดังจากละครพื้นบ้านทางช่องเจ็ดสี ที่มีบทบาทโดยเฉพาะละครพื้นบ้านเช่น ขวานฟ้าหน้าดำ พันหนึ่งราตรี มโหสถชาดก หนวิชัยคาวี ดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง สี่ยอดกุมาร ล่าสุดต้องบอกเลยว่าทำเอาคนในวงการและชาวโซเชียลต่างเป็นห่วงและส่งกำลังใจให้ เมื่อหามด่วนหนึ่งมาฬิศร์ เข้าโรงพยาบาลหลังหยุดหายใจขณะหลับ โดยหนึ่งมาฬิศร์นั้นได้โพสต์รูปภาพและระบุข้อความว่า เมื่อ 30 ปีก่อนในยุคที่งานก็มีทำเงินก็หาง่าย ร่างกายก็ดีดี เรื่องสุขภาพดูเป็นเรื่องไม่จำเป็นต้องใส่ใจเลยสำหรับคนในวัย 20 กว่าอย่างเรา อยากจะกินอะไรก็กิน อยากดื่มอะไรก็ดื่ม อยากนอนกี่โมง อยากใช้ชีวิตร่างกายหักโหมขนาดไหน ไม่เคยมีคำว่ายั้ง เพิ่งคุยกับน้องนักแสดงร่วมยุคสมัย ที่ผ่านมาการทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำ หรือเช้ายันเช้า ไม่ใช่เลิกกอง 4 ทุ่มแบบปัจจุบัน ว่าสมัยโน้นพอเสร็จงานก็ยกพวกไปสังสรรค์กันต่อ ลากยาวจนกลับมาทำงานในอีกวันแบบสบาย คำว่าแฮงก์หรืออะไรไม่รู้จัก ไม่รู้ตอนนั้นพวกเราทำไปได้ยังไง แต่ตอนนี้แค่คิดจะดื่มก็ต้องคิดเผื่อ วันพักฟื้นร่างกายไว้อีก 1-2 วันเลยทีเดียว 30 ปีผ่านไปมาถึงยุค งานก็อยากทำเงินก็อยากได้ ร่างกายก็ต้องดูแล ร่างกายที่ผ่านการใช้งานมาอย่างหนักหน่วง เริ่มทวงความใส่ใจ หลายคนไม่ได้ฟังเสียงเรียกจากเขา เพราะเสียงนั้นอาจจะเบาไป ไม่ทันได้สังเกต หรือได้ยิน แต่ก็ปล่อยผ่านไป เพราะคิดว่าคงไม่เป็นไร อาการหนึ่งที่เราเป็นมานานมาก แม่ทักเรื่องนี้ตั้งแต่สมัยแม่ยังมีชีวิตอยู่ คืออาการกรน ทีแรกเราก็ไม่เชื่อ จะบ้าเหรอ อายุแค่ 20 กว่า แถมตัวผอมขนาดนี้ ในตอนนั้นหนัก 60 กว่าๆ ใครจะมานอนกรน ไม่ใช่คนแก่และอ้วนแบบพ่อนะ แต่ตอนหลังเริ่มได้ยินเสียงตัวเองกรน ก่อนจะสะดุ้งตื่น อะ ยอมรับก็ได้ว่านอนกรน แล้วไง ใครๆก็กรน ก็คนมันเหนื่อยนี่ ย้อนไปตอนวัยผ่านหลักสี่มา เสียงนกเสียงกาเริ่มมาทัก เพื่อนฝูงหลายคนโดนภรรยาบ่นเรื่องการกรน ถึงขั้นไล่ไปนอนห้องอื่นก็มี ส่วนหนึ่งก็ถูกไล่ให้ไปหาหมอ เพราะคน ที่นอนด้วยบอกว่าไม่ใช่แค่เรื่องกรนเสียงดัง แต่มันมีอาการแปลกๆ เหมือนคนหยุดหายใจ และแทบทุกคนที่ไปพบหมอกลับมาด้วยโรคหยุดหายใจขณะหลับกันถ้วนหน้า เพื่อนฝูงหลายคนจึงมาทัก และอยากให้ไป sleep test ดู ด้วยความเป็นห่วงเห็นว่าคนโสดอย่างเรา ผู้ซึ่งนอนคนเดียวเปลี่ยวเอกา คงไม่มีใครจะมาคอยสังเกตว่ามีอาการนอนกรนแบบที่เป็นสัญญาณของโรคนี้หรือไม่ แต่เราก็ยังไม่ไป ด้วยเวลาเอ่ย ค่าใช้จ่ายเอ่ย อะไรเอ่ย หลักๆก็ค่าใช้จ่ายแหละ เพราะถ้าตรวจเจอต้องซื้อเครื่องอีกรวมๆแล้วก็ต้องมีเงินร่วมแสนให้เสีย จึงปลอบใจตัวเองว่าเราไม่เป็นหรอกมั้ง เดินทางมาถึงห้าแยกได้รับสัญญาณแปลกๆ จากคุณกายหยาบ แต่พอเอาเข้าจริงแม้ไม่มีใครบอก แต่สัญญาณเตือนจากร่างกายไม่เคยโกหกเรา มาทั้งในรูปแบบของความดันความจำการเต้นของหัวใจ รวมไปถึงการดึงปลั๊กออกจากตัวเราแบบชัตดาวน์ไปดื้อๆ ชนิดที่นั่งอยู่ในกองถ่ายแล้วก็ป๊อกหลับไปกลางอากาศซะงั้น เอาแล้ว เขาเตือนหนักข้อขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้คงต้องถึงเวลาหาหมอสักทีแล้วไหม หลังจากทำการ sleep test แล้วสรุปว่าเป็นโรคหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดตัน ตามคาดจริงๆ ขอบคุณคุณหมอคุณพยาบาลและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเวชธานีที่บริการดีมาก และสามารถให้ข้อมูลที่เราสงสัยได้อย่างชัดเจน ช่วยให้คลายกังวลได้เยอะ ทำให้ประสบการณ์ sleep test ครั้งนี้ผ่านไปได้แบบสะดวกสบายง่ายดายราบรื่น ราวกับไม่ได้เข้าโรงพยาบาลยังไงอย่างนั้น ใครอยากตรวจเช็คการนอนกรนที่อาจเป็นปัญหาสุขภาพร้ายแรงถึงชีวิตได้ ก็สามารถติดต่อไปได้นะครับ อย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้หนึ่งมาฬิศหายจากอาการโดยเร็วนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวค่ะ